โอเคก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านเก้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาปล้นให้ดู เป็นสูตร มังกรบอลลูนนะครับ บ้านเก้าผมก็ตันหมดทุกอย่างแล้ว เหลือแค่กำแพงอย่างเดียว เดี๋ยวกำแพงอัพตันผมก็จะขึ้นบ้านสิบแล้ว วอลลีก็ผ่านไปวันแรกนะครับ เหลืออีกหนึ่งชั่วโมง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาซ้อมตีก่อนดีกว่า ผมจะซ้อมเป็น สูตรมังกรบอลลูนนะครับ ทหารที่ใช้ก็ตามนี้เลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปปล้นกันเลย อันนี้ก็ง่ายไป หาเป็นบ้านเก้านะครับ โอเค ทองเยอะอยู่ครับบ้านนี้ เดี๋ยวผมจะลงบ้านนี้เลยครับ ขั้นแรกก็ ทำลายป้อมผู้ก่อนครับ โอเค ป้อมที่สอง โอเค พังไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เข้าจากทางด้านบนนะครับ โอ้โห ไม่โดนป้อมพุ ปล่อยควีนไม่โดนป้อมพุ ไม่เป็นไรครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ้านก็พังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านนี้ก็ ป้อมยังไม่ตันนะครับ กำแพงเขาตันแล้วแต่ป้อมยังไม่ตัน ก็ไม่ยากครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับไม้แรกก็ได้สามดาวนะครับ ได้โบนัสด้วย เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่สองกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาไม้ที่สองนะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็นสูตรเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปหาบ้านกันเลยครับ รอบนี้ผมจะหาบ้านที่ตันหน่อยนะครับ ที่ของตันหน่อย จะได้เป็นการวอร์มมือไปเลย โอเค บ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมจะตีบ้านหลังนี้ครับ ขั้นแรกก็ปล่อยน้ำยาสายฟ้าลงไปครับ โอเค ถ้าเขาวางป้อมปูแบบนี้เรา วางน้ำยาสายฟ้าได้ทีละสองป้อมเลยนะครับ ก็ป้อมปูเขาแตกหมดเลยนะครับ ผมจะเข้าจากทางด้านซ้ายนะครับ ปล่อยทหารลงไปให้หมดเลยครับ ปล่อยคิงลงไป ปล่อยควีนลงไปครับ แช่ไปที่ ป้อม เอ็กโบ นะครับ กด skill queen ครับ ก็สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านตันก็ ไม่ยากสำหรับเรานะครับ สำหรับสูตรนี้ เอาไปใช้กันได้นะครับ แบบจัดบ้านก็ได้มาจากในเน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แบบจัดบ้านให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สองไม้ตีให้ดู ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ